นาวจะทิ้งพี่ไปจริงเหรอ
อยู่กับแกไปอ่ะก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
แล้วลูกล่ะ จะทิ้งไปเหรอ นาว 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 ขอโทษนะครับ นาวเป็นยังไงบ้าง
มันทิ้งฉันไปแล้วล่ะ
ไม่ร้องนะลูกนะคนเก่ง มารับออเดอร์ครับ
โห นั่นอุ้มเด็กมาด้วยเหรอ
ใช่ครับนี่ลูกผมเอง
ทำไมต้องอุ้มเด็กมาด้วยอ่ะไม่อันตรายหรือไง แล้วแม่เด็กไปไหนล่ะ
ไม่เป็นไรนะลูก นาวจะทิ้งพี่ไปจริงเหรอ
อยู่กับแกไปอ่ะก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
แล้วลูกล่ะ จะทิ้งไปเหรอ
จะไปได้ยังนาว
แกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าจะเลี้ยงฉันกับลูกให้ดีต่อไปอ่ะไม่มีฉันแกก็เลี้ยงลูกให้ดีละกัน
นาว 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 ผมเลี้ยงลูกคนเดียวครับ
อุ้ยลูกเก่งจังเลยไม่งองแงด้วย น่ารักจังหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ผมชื่อเฟรมครับ
น่ารักน่าชังจริงๆเลย <laughs> อุ้ย เล่นกับน้องซะเพลินเดี๋ยวพี่ไปเอาออเดอร์ให้นะ นี่จ้ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณป้าเขาเร็ว งั้นผมขอตัวไปส่งอาหารก่อนนะครับ ไปกันนะลูก
สงสัยจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวทรงแบบนี้ไม่เมียทิ้งก็เมียตายแหละ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเฟรมครับ
อืมยังเด็กอยู่เลยนะคะ เอออารมณ์ดีเชียวเหรอ อืม ยังไม่หย่านมใช่ไหมคะ
แม่เขาไม่อยู่ให้นมแล้วอะครับ
เสียใจด้วยนะคะ คุณต้องเสียภรรยาตั้งแต่ลูกยังเด็กอยู่เลยอะ
ไม่ใช่ครับ ภรรยาผมทิ้งลูกกับผมไว้ เขายังไม่ได้ตายครับ
ขอโทษค่ะ ฉันแค่คิดว่าเด็กตัวแค่นี้แม่ไม่น่าจะทิ้งลง
เขาคงไม่ได้มองว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขาหรอกครับ
แต่ดูน้องอยู่กับคุณพ่อแล้วไม่งอแงเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาเลี้ยงง่าย ดูเหมือนจะชอบเดินทางด้วย
แต่ช่วงนี้อากาศร้อน ยังไงก็อย่าพาน้องตากแดดตากลมบ่อยนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
อันนี้ฉันให้นะคะ ถือว่าเป็นค่าขนมน้องเฟรม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องเฟรม ขอบคุณพี่คนสวยเขาสิลูก ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่คนสวย
กว่าจะมาส่งโคตรช้าเลยรอตั้งนาน
ขอโทษจริงๆครับลูกค้า
เอาเด็กมาด้วยคิดว่าจะสงสารหรือไง ไม่ใจอ่อนหรอก
ขอโทษจริงๆนะครับลูกค้า ไม่รอนะลูก
จ้าเอ๋น้องเฟรมโอ้ย โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักน่าชังจัง หัวเราะซะด้วย เป็นเด็กอารมณ์ดีนะเนี่ย
สงสัยเขาจะขำหน้าพี่นะครับ อุ้ย ผมหมายถึงเขาคงชอบใจพี่อะครับ ใช่ไหมลูก
น่ารักจังเลย
เหนื่อยไหมครับลูก พ่อขอโทษนะ ที่วันนี้พาเดินทางทั้งวันเลย วันนี้ขอบคุณลูกมากนะ ที่ช่วยพ่อทำงาน ทำให้พ่อไม่โดนด่าด้วย
มารับออเดอร์ครับป้า
ตายเด็กตัวแค่เนี้ยพานั่งรถมาด้วยเหรอ
ผมต้องพามาด้วยครับ เพราะไม่มีใครเลี้ยงน้อง
มันอันตรายนะนั่งมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย
แล้วเมียไปไหนล่ะพ่อหนุ่มทำไมไม่อยู่ดูแลลูก
เขาทิ้งผมไปแล้วครับ ผมเลยต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
ตายจริง หล่อขนาดนี้ ยังถูกทิ้งอีกเหรอ
คนที่เมียผมไปอยู่ด้วย คงหล่อกว่าผมอะครับ
พาน้องไปนั่งโต๊ะนู้นก่อนไป ตรงนี้ใกล้มากก๋วยเตี๋ยวมันร้อน น่ารักแบบนี้คนขออุ้มเยอะเลยละสิ ดูสิไม่ร้องเลย
เขาเป็นเด็กอารมณ์ดีอะครับ ชอบเข้าสังคม
ฉันว่ามันไม่ดีกับเด็กนะ เด็กวัยนี้ควรดูแลอยู่ที่บ้าน
ผมต้องออกมาทำงานนะครับ ไม่งั้นผมไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก
นี่หาเงินซื้อนมให้ลูกสินะ
ครับ ผมเลยต้องพาเขามาด้วย
แล้วพ่อแม่เองไม่มีหรือไง
ผมก็มีแค่ลูกนี่แหละครับ
น่าสงสารจังเลยนะ เธอคงไม่มีทางเลือกแล้ว
ผมก็พยายาม save ตัวเองกับลูกมากที่สุดครับ รับงานเฉพาะในหมู่บ้าน จะได้ไม่ต้องออกไปเสี่ยงถนนใหญ่
แล้วแบบเนี้ยจะวิ่งได้สักกี่งานล่ะ ร้านค้าแถวเนี้ยมีไม่กี่ร้านเอง
เอาที่ทำได้อะครับ ผมเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกมากกว่า
แล้วนี่กินข้าวกันมาหรือยังล่ะ ทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะ
ผมให้ลูกกินแล้วครับ ส่วนผมเดี๋ยวรอกินมื้อเย็นทีเดียว
ได้ไงล่ะ เราก็ต้องกินให้อิ่มนะ เราต้องทำงาน งั้นกินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ ฉันเลี้ยงเอง
เออ
พาทำก๋วยเตี๋ยวให้หนุ่มนี้ชามหนึ่งเอาพิเศษนะ
ไม่เป็นไรครับลุง เดี๋ยวผมต้องไปส่งงานให้ลูกค้าต่อ
ให้เฮียเขาเลี้ยงเถอะ เขาใจดี เขาชอบคนทำมาหากิน เดี๋ยวป้าทำใส่ถุงให้นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณนะครับ
แต่ฉันก็ไม่เห็นด้วยนะ พาเด็กเล็กมานั่งรถมันอันตราย
ถ้าทุกอย่างมั่นคงกว่านี้ ผมจะลองหาวิธีอื่นดูนะครับ
แล้วเราอ่ะชื่ออะไรล่ะ วิ่งงานแค่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมชื่อฟิล รับงานแค่เฉพาะในหมู่บ้านนี่แหละครับ อาหารมาส่งแล้วครับ อ่ะ นี่ครับ ขอโทษนะครับ นาวเป็นยังไงบ้าง
มันทิ้งฉันไปแล้วล่ะ มันได้ผู้ชายคนใหม่ที่ดีกว่า มันก็ตามเขาไปแล้วล่ะ ก็ยังดีนะ ที่มันไม่ทิ้งลูกไว้ให้เลี้ยงแบบนายอ่ะ
ดีแล้วล่ะครับ ที่เขาไม่เอาลูกไป ผู้หญิงแบบนั้นน่ะ ไม่ควรเป็นแม่คน
แล้วถามถึงมันทำไม ฉันก็คิดว่านายอยากได้มันกลับไปอ่ะ
ผมถามในฐานะที่เขาเป็นแม่ของลูกผมอะครับ
ไม่ได้จะทำอะไร ฉันอยากขอโทษเด็กที่ทำให้ต้องพรากจากแม่ ขอโทษนะ ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่านาวมันมีลูกแล้ว พอรู้ฉันก
ไม่เป็น็ไรครับ ผมสิต้องขอบคุณที่คุณเอาผู้หญิงคนนั้นน่ะออกไปจากชีวิต
ยังไงฉันก็ไม่สบายใจอยู่ดีอ่ะ ขอโทษอีกทีนะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นฉันไปก่อนนะ
ยิ้มทั้งวันเลยไอ้ตัวเล็ก
โตวันโตคืนเลยนะลูกพ่อ ไม่ว่าจะยังไง พ่อจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดนะ
มารับออเดอร์ครับ
นี่จ้ะของลูกค้าถุงหนึ่งแล้วก็อีกถุงหนึ่งของเธอนะ
ให้ผมเหรอครับ
ใช่จ้ะกินให้อิ่มจะได้มีแรง
ขอบคุณมากๆนะครับ
ดูแลตัวเองให้ดีจะได้ดูแลลูกได้
ดีเลยมาเจอที่นี่ คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องมารับข้าวร้านเจนิวเยีย คุณนั่นแหละค่ะ ก็ไรเดอร์แถวเนี้ยมีวิ่งไม่กี่คนเองนี่
แล้วคุณตามหาผมทำไมเหรอครับ
นี่ค่ะ ของใช้แล้วก็อาหารเสริม เอาไว้ให้น้องทานนะคะ ฉันรู้ว่าคุณชอบมารับอาหารร้านเจนิวเยีย ก็เลยว่าจะมาฝากของให้ แต่ดันเจอคุณก่อน
คุณซื้อให้ผมเหรอครับ
ซื้อให้คุณกับลูกไง รับไปเถอะค่ะ ฉันไม่คิดเงิน
ทำไมพวกคุณใจดีกับผมจังครับ
ฉันรู้ค่ะ ว่าการเลี้ยงเด็กคนนึงอ่ะมันไม่ง่าย แถมคุณยังต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอีก
เราก็อยากจะช่วยเท่าที่เราช่วยได้อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
จริงๆ คุณเองบ้านก็อยู่แถวนี้ ฝากน้องให้ฉันเลี้ยงก็ได้นะคะ วันหยุดแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรครับ ผมอยากพาลูกไปด้วย
ลูกโตมาต้องขยันแบบพ่อแน่เลย
ป้าล้างมือแล้ว เล่นกับหนูได้แล้วนะ คนหล่อของพ่อฟิล
ฉันเองก็เป็นพ่อคน ฉันเข้าใจสิ่งที่เธอทำ เอางี้นะ ต่อไปนี้คอยรับส่งอาหารที่บ้านฉันนะ ฉันให้เงินล่วงหน้าเลย
เฮีย ถ้าจะจ้างผมอ่ะ ให้ผมวิ่งตามรอบก็ได้ครับ
ตามนี้แหละ ฉันจะให้ค่าแรงแบบนี้ทุกรอบ เดี๋ยวแกเบี้ยว ลูกของแกก็โตขึ้นทุกวัน เตรียมตัวไว้นะ แกก็เป็นคนดี ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากหรอก ฉันก็รักเด็ก อยากให้เลี้ยงลูกอย่างมีคุณภาพ
แล้วเมื่อไหร่ที่หิวแวะมาร้านป้าได้นะ ป้าทำให้ฟรี
ขอบคุณป้ากับเฮียมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้พี่นิวเยียร์กับพี่นุกก็เพิ่งช่วยผมมาเหมือนกัน ผมจะไม่ลืมบุญคุณทุกคนเลยครับ และผมจะสอนลูกให้เขารู้ว่าใครดีกับเขาในวันที่เขาโตขึ้น
ฉันเชื่อว่าแกจะเลี้ยงลูกได้อย่างมีคุณภาพ เพราะแกเป็นพ่อที่ดี
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ลูกพ่อ อย่าลืมนะว่าใครมีบุญคุณกับเรา
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตพ่อลูกอ่อนของผมที่ถูกเมียทิ้งไปไว้กับลูกคนหนึ่งจะเจอกับคนดีๆเรื่องราวดีๆจากการที่ผมทำงานเป็นไรเดอร์ผู้อุ้มลูกไปไหนมาไหนชีวิตของผมดีขึ้นได้เพราะน้ำใจจากคนดีๆและเรื่องเหล่านี้จะสอนใจและเตือนสติในวันที่เขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไป
คนเก่งของพ่อ